สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอกในช่อง DJUNG TV นะครับคุณผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะมีคนที่ติดตามช่องของเรานะครับติดต่อผมมาเรื่องการจะเปิดรถฟู้ดทรัคจะต้องเริ่มต้นยังไงทำยังไงนะครับวันนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังจะเตรียมตัวหรือว่าตั้งใจที่จะเปิดรถฟู้ดทรัคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมมีโอกาสได้ไปทานอาหารที่ร้านอาหารไทยร้านหนึ่งนะครับไปเจอแม่ครัวแม่ครัวที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารนี้คือเขาบอกว่าเขากับลูกเนี่ยติดตามช่องผมมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ดูการทำงานของเรานะครับรถฟู้ดทรัคของเราเนี่ยแล้วเกิดแรงบันดาลใจนะครับที่จะเปิดรถฟู้ดทรัคแล้วก็ทำตามความฝันสำเร็จนะครับตอนนี้คือซื้อรถแล้วอยู่ในช่วงขั้นตอนเตรียมตัวที่จะเปิดนะครับแล้วเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับคุณพี่ที่ผมเจอที่ร้านอาหารเนี่ยเอารถไปตรวจให้ Health Department ก็คือกระทรวงสาธารณสุขของที่อเมริกาอันนี้เป็นหนึ่งขั้นตอนเลยที่ใครจะเปิดรถฟู้ดทรัคเมื่อวานที่คุยกันเนี่ยคือเขากลุ้มใจมากๆเลยเพราะว่าไม่ผ่านนะครับเท่าที่ผมฟังเรื่องราวเนี่ยผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปช่วยเดี๋ยวผมต้องไปดูรายละเอียดก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปช่วยแก้ปัญหาให้ถือว่าเป็น FC ช่องเราด้วยนะครับที่ติดตามช่องเราคือผมสร้างแรงบันดาลใจให้เขาทำรถฟู้ดทรัคมาแล้วตอนนี้เขามีปัญหาปีนี้ต้องบอกเลยว่ามีน้องๆหลายๆคนที่กำลังจะเปิดฟู้ดทรัคไม่ใช่รัฐนี้รัฐเดียวนะครับก็รัฐอื่นที่เขียนเข้ามาด้วยผมก็พยายามจะตอบให้ทุกคนนะครับแล้วก็ทำคลิปวิดีโอออกมาอย่างเงี้ยก็เพื่อจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับในอเมริกาเนี่ยกฎอะไรต่างๆเนี่ยก็จะส่วนใหญ่คล้ายๆกันพอดีแวะมารับคุณตาด้วยวันนี้เนี่ยเราต้องไปซื้อกับข้าวอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องไปซื้อของมาเตรียมขายวันพรุ่งนี้เลยมารับคุณตาไปซื้อกับข้าวด้วยกันวันนี้ที่ไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมจะลงไปทางใต้หน่อยนะครับคือไปทางทาโคม่าคือกฎระเบียบเนี่ยบางทีอยู่ในรัฐวอชิงตันเหมือนกันนะครับแต่ว่า city เนี่ยคนละ city นะครับการตรวจเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยบางทีเขาจะมีความเรียกว่าอะไรความ strict แตกต่างกันไป ตอนนี้เราอยู่ที่ ทาโคม่านะฮะ โอ้รถอยู่ข้างในนั้นแน่เลย เนี่ยบ้านพี่เขาเดี๋ยวก่อน ก่อนเราจะถ่ายทำต่อเดี๋ยวเราต้องขอคุยก่อนนะฮะ ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า เพื่อเป็นวิทยาทานแก่คุณผู้ชมที่กำลังเปิดรถฟู้ดทรัค นี่
อ๋อรถอยู่ข้างในนะ
เนี่ยฮะ
ทางป่ะ เฮ้ย
โอ้รถ
โอ้รถใหม่เลยดิ
เออรถใหม่มามา
นี่รถทำใหม่
จ้า
เออ
ไปเปิดรถเลยไปเปิดข้างหลังข้างหลังเลยจะทำไมเราไม่ได้ขายจอดไว้กันมาดินมึงดูหนังมึงดูดิพ่อมึงดูดินกัน
โอเคฮะ อ๋อ อันนี้พี่
โอ้มามามา
พี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยว
ซื้อหมด
ชื่อหมุดนะครับที่เราเจอที่ร้าน
อ่า
เยี่ยมเลย
ร้าน
อาหาร
ส้มตำ
ร้านส้มตำวันนั้นนะ
อีกต่อ
โอเค
ขาย
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเล่าปัญหาก่อนว่าทำไมนะ
โอ้เดี๋ยวให้ลูกสาวมามาเล่าให้ฟังแม่ก็ไม่รู้เรื่องไปไหนเพราะว่าเขามากวดกับแม่ไม่ได้อยู่บ้าน
เฮล
งานลูกก็ลงมา
อ๋อ เวลามามาตรวจที่นี่เลยเหรอ หรือเราขับรถไป
ไม่ไม่ไม่ที่ว่าแห้วนำเขียนจดหมายไปหาเขา
เฮลอะไรนะ
เดี๋ยวไปดูกัน
เครื่องที่ว่ามันจะผ่านไหมไม่ผ่านไหมนะ
เริ่มขายหรือยัง
แต้มรูปไปให้เขา
โอ้ นี่นะฮะคุณ
Uh,
อ๋อแค่รูปไปเฉยๆยัง
ผู้ชม
ไม่
แต้มรูปไป
this didn't help. Didn't
เขายังไม่ได้
เฉย
pass the health department yet.
มาที่ รถใช่ไหมคะ
ๆแต่ว่าพวก ที่ไฟมา
Oh, it's not past hell
มาทุกอย่างแล้ว
มาตรวจแล้วมา
ยังไง
Still have it's only
แห้วยังไม่มา
it was,
เขาว่าไงกระดาษอยู่ไหน
เออเดี๋ยว ลูกสาวลงมา
uh in my wife
เออต้องเอากระดาษ
โอเค
เออกระดาษ
มา
and let me uh um
มาให้ดู
คอมเมนต์ของ
ก็คือเฮลยังไม่ได้มาตรวจ
yeah uh she's there uh the his the apartment says like the refrigerator
inspector
It's too small.
too small. He need twenty-four cubic feet, whatever.
Can we go take a look inside?
Yeah, go ahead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 .
โอเคบี
Yeah.
เดี๋ยวบีต้องไปดูกระดาษ
ไม่กล้านั้น
โอ้โห รถ
เฉยๆได้ปะ
โอ้รถสวยเนาะ
Yeah. Yeah, I spend I buy all the new
เอา
equipment.
นี่มีวอล์ก
Yeah, everything I brand new.
ตู้เย็นยังไม่ยังไม่ได้ใส่
And uh
ตู้เย็นมียังครับ refrigerator
that's why I take it out because เอาเอาออกมัน uh too small.
Too small.
I have over there back then.
อ๋อ มัน too small
ยังไม่ได้เอาเพิ่งส่งเอก
เอาเขาเขาไปละ
สาร
And I buy the new new one.
แต่ ว่า
อ๋อ แค่ส่งเอกสารก็โดนเตือนมาแล้ว
Cubic. Yeah, seven.
เอ๊ะบี บีอันนี้มัน King County ไหมฮะ
No, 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 here.
Pierce County.
อ๋อ Pierce County
Pierce Pierce County
อ๋อ อันนี้มันคนละ County นะฮะคุณผู้ชมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังฮะ
So I do by myself.
นี่เอา
ของผมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ King County แต่อันนี้ขึ้นกับ Pierce County
Yeah.
ก็ช่วยอ่าน
นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันกฎมันจะอาจจะแตกต่างกันไป
Inspector
Every single one. เออ
เฮ็ดใหม่เองเบิด
อ๋อ นี่นะ
ทำเองเองนะแย่เขาทำเอง
So the hood, that's why I I do by myself here. I I do that. I do that.
อ๋อ นี่ทำเองเลย
ทำเองเบิด
ทำเอง
โอ
I do by myself.
้
เพราะว่าเขาเอามากับรถใช่ไหมมันเป็นเล็กๆนะมัน
โอ้นี่เขา
I do this by myself.
มันเล็กไป
I do the hood.
ท่อน้ำนะเออ
Yeah, I do everything by myself.
อ๋อ นี่เขาดูหมดเลยนะ ครับ
Yeah, here I do by myself. I working, I, um, you know, the weekend I do it.
อ๋อ โอเค
เฮ็ดเฮ็ดยำยำ weekend.
นี่นะฮะเขาทำเดินท่อเองด้วย Very good, nice nice job.
Now I take the the old one. Uh, I think my wife email you because I didn't pass inspection. This one, right?
อือหือ
Yeah.
อ๋อ Type Type one Type one and Type two
Type, yeah, yeah. Type two. The e- my wife email because we got headache.
อ๋ออ๋อใช่แล้วจำได้แล้ว remember I remember.
How? Yeah. How? Uh, yeah. I say, how come you said uh, uh, didn't pass inspection? We have the same hood. And I say, oh, I see you in YouTube.
Yeah yeah
I watch all the time, right?
some so some type of food you can use like one type one
Yeah. Right. Yeah.
อันนี้นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยต้อง
And
type one ใช่
yeah. Yeah.
type one แล้วก็ต้องมีนี่ด้วย อ๋อนี่ติดตั้งเองเหรอ
Yeah. No, no.
อ๋อนี่ต้อง มี
Uh, you uh, พวก license
ต้องมี license
you can do that thing.
อ่าใช่ ใช่
You don't have to hide.
ใช่
Install this, it that, that,
อ๋อนี่แล้วก็
this,
Windows
this I do by myself.
อ๋อ โหอย่างนี้ก็รับจ้างทำได้เลยนะเนี่ยนี่นะครับเขาติดตั้งเองหมดนะครับน้ำเนี่ยน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำเย็นที่นี่เวลาล้างมือนะคุณผู้ชมต้องมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับเวลาล้างมือเนี่ยเดี๋ยว
Yeah. Yeah.
health เขาจะมาวัดมาตรวจเนี่ยเพราะงั้นเราก็จะต้องมีอย่างนี้ตัวนั้นเป็น water เอ่อ fresh water นี่น้ำสะอาดไว้ใช้ในรถแล้วก็
Yeah.
gray water อยู่ข้างใต้ใช่ ไหม
I, I, I have to change and because they're too small, you see.
The gray water should be
fifteen uh, uh
fifteen percent more than
fifteen more more than that.
อ่าฮะอ่า ฮะ
But I got this one forty-one gallon and now and then uh, uh, wastewater they forty-six.
อ๋อ อ๋อไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
Now it's still ไม่ผ่าน <laughs> So I
โอเคเดี๋ยวผมอธิบายคุณผู้ชมก่อน
yeah.
เรามีน้ำสะอาดเนี่ยเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะต้องมีไอ้ถังอยู่ข้างใต้นะครับไว้ทิ้งน้ำพวกนี้ใหญ่กว่าถังนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะงั้นนี่เขาก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ
Right.
อ๋อแทง gray water นี่อ๋อนี่ อยู่ข้างใต้นี่
Yes, right there. That's just there's no no pass that one. Put the six sixty
เนี่ย ต้องใหญ่กว่าข้างบน
six.
หก สิบ หกแกลลอนโอเค
I gotta put but this one forty forty-six don't pass.
อือฮึนะฮะอ่าก็เป็นความรู้
Yeah.
สวยออกแบบรถดี
เออสวยเอาอาหารไม่เยอะนี่เมนู
สวยไม่ได้เกิดสวยไม่ได้ขายก็ว่าอยากสวยหรอกสวยจอดไว้แต่
So when you start with like not a lot of menu, it's good.
I know, but we don't know that.
And then after after you pass everything, you can change the menu later.
No. Yeah. Yeah, yeah. No, yeah, yeah. นี่นี่ความรู้นะ you know ไม่ไม่รู้เออ
<laughs> อ่าฮะร้านส้มตำไง
อันนี้รู้แต่ว่า
No,
สองคน
อันนี้
never.
อันนี้เป็นลูกเขยอันนี้เป็นลูกสาว
อ๋อลูกเขย
แล้วผู้ใดสิเป็นผู้บริหารรถ
เป็นลูกสาวแต่ว่าแม่คุก
อ๋อคุณแม่
อ๋อแม่เป็นคน
แม่เป็นคน
คุณแม่ที่เราเจอที่ร้านนะครับจะมาช่วยคุก
สาว แมเนจเมนต์ผู้ลงทุน
โอเคตอนนี้ภรรยาผมกำลังอธิบายภรรยาผมนี้จะเก่งเรื่องเอกสารนะครับเอกสารที่ส่งไปเนี่ยสรุปแล้วนะครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาจริงๆเท่าที่คุยเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มาตรวจ
ต้องใช้เวลาสาม
แค่ส่งเอกสารไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ตรงตามที่เจ้าหน้าที่เขาต้องการ
เช็คไทม์
เอกสารตอนนี้ยังไม่ผ่านเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ย
มาแล้ว
ผมจะมาแนะนำเขา Health เนี่ยเวลาเขามาตรวจเนี่ยครับเขาจะไม่ได้เน้นเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆอันนั้นเป็นอีกหน้าที่หนึ่งของอีกแผนกหนึ่งนะครับของหน่วยงานหนึ่งเพราะงั้น Health เนี่ยเขาจะมาเน้นที่ตู้เย็นตอนนี้ตู้เย็นจะมีตัวนี้กับตู้ข้างหลังที่เขาบอกด้านนั้นนะครับเพราะงั้นเวลาใครจะเริ่มต้นทำรถฟู้ดทรัคเนี่ยผมแนะนำให้เมนูเมื่อกี้ก็บอกเขาแล้วว่าให้ทำเมนูน้อยๆก่อนใส่อาหารไปไม่ต้องเยอะนะครับเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้อย่าไปเยอะมากนะครับใส่ผักใส่อะไรเข้าไปน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันที่เขามาตรวจวันแรกๆเนี่ยเพราะงั้นเขาจะมาดูอาหารเป็นหลักว่าของเราเนี่ยแช่ได้ความเย็นได้ที่หรือเปล่าแล้วก็มันเยอะเกินไปหรือเปล่าแน่นหรือเปล่าถ้าแน่นเขาก็ recommend มาแล้วนะครับเขาเขาให้คำแนะนำมาแล้วยังไม่ได้มาตรวจเลยเขาบอกว่าดูจากเมนูแล้วเนี่ยตู้เย็นเนี่ยไม่น่าจะพอเมื่อกี้ที่คุยกันเขาให้เมนูไปสิบอย่างว่าจะทำสิบอย่างเพราะงั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกให้เพิ่มตู้เย็นไปแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือปัญหาที่เขากลุ้มใจคือมันไม่มีที่จะวางตู้เย็นนะครับผมก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้แล้วกันให้ลดจำนวนเมนูอาหารลงไปจะได้ใส่ของเข้าไปไม่เต็มตู้เย็นเกินนะครับก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ชอบเตาตัวนี้จังเลยตัวนี้ดีด้วยยี่ห้อนี้ นี่ high-end นะเนี่ย อ่าอันนี้ก็เป็น wok นะครับเป็น wok นี่เป็นเตาสี่หัว ถ้าใครไม่อยากใช้ wok นี่ก็ผมก็แนะนำนะ wok มันจะมีความยุ่งยากนิดหนึ่งนะมันผัดได้ทีละกระทะนะครับมันอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใครใช้เตาสี่หัวเนี่ยมีสี่กระทะผัดช้าๆหน่อยแต่ว่ามันบางทีมันขึ้นได้หลายๆอย่างหลายเมนูพร้อมกันอันนี้เขาก็มีปิ้งย่างด้วย นะครับเป็นเตา grill อันนี้เป็น grill พอเมื่อกี้เห็นเนี่ยก็ขายอาหารเป็นแนวอีสานเตาทอดอันนี้แก๊สนี้ต่อแล้วยังฮะต่อแล้วหมดแล้วอ๋อต่อหมดแล้วนะอ๋อโอเค
Fire
อ๋อนี่ไงเขามาตรวจให้แล้วนี่แฟรงค์
Yeah.
ตรงนี้เนี่ยที่ผมเคยอธิบายให้ฟังเนี่ยที่รัฐวอชิงตันนะครับจะแตกต่างกว่าที่ผมเห็นเลยก็คือโอเรกอนโอเรกอนเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ require ให้ต้องติดตัวนี้นะผมเห็นใครไปซื้อรถมือสองที่โอเรกอนมาจะต้องมาติดตัวนี้เพิ่มนะครับคือเป็นตัวดับเพลิงนะครับถ้าเกิดอัคคีไฟตรงนี้มันจะมีสัญญาณนะครับและยิงสารเคมีลงมาดับไฟให้ที่วอชิงตันเนี่ยถ้าเราไปซื้อรถมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ในอเมริกา ถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยก็ต้องไปติดนะครับอันนี้คือต้องจ้างคนที่มีเอ่อเรียกว่า license นะครับมาติดตั้งให้แล้วก็มาตรวจให้อย่างเงี้ยนะฮะเขามาติดตั้งให้ระบบต่างๆอันนี้ได้ แอล แอนด์ ไอ ยังฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้วอ๋อได้สติกเกอร์ไหนสติกเกอร์แปะแปะแล้วเหรอฮะ
ได้แล้ว Yeah and and fire fire department ได้แล้ว
อ๋อโอ เค
here.
อ๋อนี่ไง อ๋อเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อย อ๋อนี่ไง แอล แอนด์ ไอ คุณผู้ชมครับ นี่ไงตัวนี้ตัวสำคัญเลยกับ Fire Department นี่นะครับตัว
Man, this take me a year. <laughs>
ตัวนี้เนี่ยตอนตอนผมได้ผมโอ้โหดีใจมากๆเลยอันนี้แบบ
That's a hard one. That's a whole that's a
อันนี้คือสุดยอดแล้วเนี่ย
that's a whole that's a, that
คืออันนี้ คืออันนี้นี่คือโครงสร้างของรถ นะ ครับ
oh ได้ตัวนี้มัน
พวกระบบไฟระบบอะไรต่างๆเนี่ยท่อแก๊สท่ออะไรเนี่ยแปลว่าเขาผ่านหมดแล้วนะครับในการทำรถฟู้ดทรัคตัวนี้นะครับสำคัญมากเราออกไปขายของเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่มาปุ๊บเราไม่มีตัวนี้นะครับคือเราผิดกฎหมายจะมาเปิดขายอาหารไม่ได้เลยนะครับรถอันตรายมากไฟไหม้หรืออะไรเกิดมาเนี่ยไม่ได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเราเปิดทำการแล้วเนี่ยประกัน insurance นะครับที่เราจะต้องไปทำเนี่ยเขาก็จะดูเหมือนกันนะฮะว่าเอกสารของเราเนี่ยครบหรือเปล่าเราได้ผ่านอะไรพวกนี้หรือเปล่าก่อนที่ insurance เขาจะรับเราเข้าไปทำตอนนี้เหลือแค่ Health Department คือคือฝ่ายที่จะมาตรวจเอ่อเกี่ยวกับอาหารนะครับ Health ก็ไม่ยากแล้วเนาะ
เดี๋ยวไม่น่ายากน่าจะที่
เท่าที่บีดูแล้ว
ที่ตอนนี้บีกำลังสงสัยว่าเขาคิดว่านี่คือ full kitchen หรือเปล่า เพราะแต่ว่ายังไงแค่ Pierce County คือบีไม่รู้ว่า Pierce County คือต้องการ commissary
ไม่ต้องการอือฮึ
ใช่ไหมต้องการเขาอะต้องการให้อธิบายว่าอาหารเนี่ย prep ยังไง คืออันเนี้ยก็คือ complete ยังไง cook ยังไงอะไรเงี้ย อ๋อ
Whatever they say online หนูก็
ก็ยังได้
copy มา แล้วนึ่งข้าวเหนียว basket ข้าวเหนียวอะ
อ๋อเขา
แต่ว่าเขาไม่ใส่
เขาไม่ได้
เออมันบอกว่าไม่ได้
อันนี้ห้ามบอกเขาไม่ได้ต้อง steam in a in a regular pot.
นั่นนั่นแหละหนูไม่รู้ไงหนูก็เพียว
Yeah. <laughs>
ไหน
ไป
ไม่ก็คือพอพอมีเห็นคำว่า bamboo basket I was like, "Oh my God, <laughs> you can't say."
ทำไมนะ
เออบู
แค่คิดว่า
นึ่งข้าวนึ่งข้าว
ปกติ เออ
อืม
เออถ้าเป็น health department ไม่ได้เราใหญ่แล้วนั่นมันคือ
อ๋อต้องนึ่งต้องไปหุงข้าวปกติ
เออต้องหุงข้าวปกติ
ห้ามใช้ที่นึ่งข้าวเหนียวอะไรเงี้ย
อืมใช่แล้วว่าหนูเขียน
อ่าฮะ
เออไป
ไปไง
อ๋อเหรอ คือ
คือไปไป copy
คือไม่ต้องบอกละเอียดตรงไอ้พวกนั้นก็ได้ เนาะ
Okay, that's okay.
แต่ว่าออนไลน์มันบอกหนูหนูก็เขียนแบบออนไลน์ไง
อืม ไม่ refrigerator ที่นี่ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
Yeah.
เขามีสองตัวจะมีสองตัวใช่ไหมฮะ
เออ ก็คือหนึ่ง
มีสูงอันหนึ่งป่ะ
แล้วก็ไอ
แล้วตัวอยู่ที่ไหน
อะไรนะ Sandwich prep
เนี่ยเดี๋ยวนี้
sandwich prep อันหนึ่ง
อ๋อ sandwich prep พอตามหลักอะพอเนาะ
อืม
I think Paul because
พอพอ
แต่ว่าคำถามใน
but but เขา
ขึ้นขึ้นไปดูเลย
เนี้ย
ตัวเดียวไม่ได้
อยู่ใส
อ๋อเขาให้มีสองบานเหรอ
นี่ไงเขา
อืม
ไปดูไปดูตู้เย็น
อ๋อ
Because up there this this is too small. I put up there.
อ๋อโอ เค
So but this one too big for the truck. I can't get I can't get in there. I buy the but I don't know it's not too too big.
อ๋ออันนี้ซื้อมาใหม่เลย
My all brand new, but I this is too small. twenty-one cubic.
อ๋อตรงนี้มัน strict มากเลยเนาะของอันนี้เขาเขา strict อ๋ออันนี้นะฮะคุณผู้ชม
This don't have either.
อันนี้เป็น sandwich prep
Yep.
เอาอันนี้ไม่ได้เหรอ
Yeah. We have the two door. Let them see.
เอาเรา room เราไม่พอนี่เนาะ
That's what I'm saying. มันไม่ไม่ไม่มันไม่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 มี space นะมันมี room.
อืม
How how can I put in you know I think it's good enough, right? But I don't know.
อือหือ
Them say no, you got to be, be got to be two two door.
ของผมมีอันนี้แค่อันเดียวเอง แล้วก็เป็นเป็นแบบนี้แต่ว่าเล็กกว่านี้นะ
Yeah, no no yeah, no, I
มีแค่สองเอง
no I see because I watch YouTube. You you're on
<laughs>
almost every day. Yeah, I see you you have. I say, how come you have you can pack?
อือฮึอือฮึ
But อันนี้มันไม่ไม่น่านะ
ไม่น่าไม่น่าอันนี้น่าจะใส่ได้วันแรกที่เขามาตรวจเพื่อให้ผ่านยังไม่ได้มีอาหารแต่พอเราไปขายอ่ะเราไปขายไปจอดขายเนี่ยเขาจะสุ่มมาเขาจะมาวันใดวันหนึ่ง
เขาเขาจะ
Sure, sure.
เขาจะขึ้นมาบนรถวันขายจริงอะนะแต่วันแรกที่จะมาให้สติกเกอร์เนี่ย
ให้เอาแต่น้ำเปล่า
ไม่ต้องมีอาหารเยอะเราไม่ต้องทำอะไรขาย
ก็คือ you currently have one door prep and and one door glass cooler.
No, I I I don't worry about the refrigerator, but I I worry about the preps.
The prep is okay.
เดี๋ยวเพปต้องโอเค
But them say no.
Because the size of the truck,
อืม
I know that's what I'm saying.
you you have to tell them that the size of the truck can only fit one um, prep and one um, refrigerator. And then after you said that your truck can only fit that much, you said you can ลด you จะให้ฉันลดอาหาร ก็ได้ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย
No, we we we, we see no
อาหารเนี่ยมัน that's not a lot. That's
อืม
considered normal.
no but see เอ้ย
ไม่หนูบอกหนู
no บอกแล้วดิแต่ว่าเขายังว่า
หนูอีเมลแล้ว
no ลงแม่เลย
คนที่
ลองวัดไหม
กี่ Item สำหรับตู้เย็นที่เรามีหนึ่งบานกับหนึ่งแบบ
And this fourteen from here to there.
อันนี้ไม่ได้มันฟิตไม่ได้แล้วแหละ
ก็เอาไว้ on the sink แล้วก็ คืออ่าฮะก็ก็คือเอา
Like to the sink.
This
อ๋อตรงนี้มัน beam มันไม่ไม่สูงมากเลย
ไม่สูง yep.
ก็ต้องไปหาไซส์
Size is uh, uh
จริงมันก็มีที่ Restaurant Depot มีไซส์เล็กเคยเห็นไหมที่มัน short นิดนึง
See แบบนี้
อ๋อนี้
ไม่ไม่ไม่ผ่านเลยนะ
อ๋อท่อนี้ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เลยเขาต้องใส่ตัวนี้
อ๋อ อ๋อต้องเป็นท่อท่อรุ่นนี้
มันแบบนี้
อ๋อมันคนละมันคนละไซส์ใช่ไหม
Yep.
อ๋อนี่นะ
ใส่ตัวนี้
นี่เป็นความรู้เลยนะฮะ
นี่ไม่ได้เลย
อ๋ออันนี้
เดี๋ยวได้สิ No.
อ๋อนี้ไซส์เล็ก ไป
Yeah, you can do it.
อ๋อนี้ด้วยเหรอเป็นไรฮะอันนี้
Oh, you see,
อ๋อ this too high
too high and
โอ้นะคุณผู้ ชมไอ
and and, and too close too close to this.
อ๋อใกล้กับเนื้อไม่ได้
ใกล้แล้วก็ too high พอ
อ๋อนี่เขาเลยอนุอนุโลมให้
เพราะว่าเออเพราะว่า you you can do it no you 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 can do that แต่แต่เขาเขาต้องอยู่ต่ำของเขามันมัน
อ๋อมันต้องอยู่ต่ำลงมา
easy to do แต่ใส่ตัว
อ๋อใช่โอ้นี่นะ
เขาว่าเขาว่าเขาเขาอนุโลม
เขาอนุโลมโอ้โชคดีนะเนี่ย
Oh, uh, then I have to run the, the whole thing.
ไม่งั้นเดินสายใหม่
Right.
นี่จำไว้เลยนะครับไอ้กล่องเนี้ย
Oh, yep. The oh,
กล่องนี้ต้องมาอยู่ข้างล่างนะ สายไฟนี้ด้วยห้ามเอาเข้าไปอยู่ในกำแพงเนาะ
uh, yeah.
ห้ามห้ามไปใส่ต้องให้เห็นหมดเลย
No. เออต้องเห็นแล้วก็ต้องต้องใส่อันนี้ cover everything.
โอ้ you save a lot of money
See this this my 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 white brother, he have the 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 the, the truck, he tried to put on the window. เอา window ใส่นะสองพันเหรียญ
เขาใส่เนี่ยนะ
ใส่
แล้วนี่ทำเองตัดเราตัดเอง
ตัดเองใส่เองใส่เบิด
โอ้โอ้โอ้อย่างนี้ใส่ให้ผมบ้างดิผมอยากได้จังเลยนี่
ใส่เองง่ายง่ายเบิด
<laughs> โอ้สวยเนาะอันนี้สามช่อง
อันนี้ซื้อ ซื้อเอ่อแปดร้อย
อ๋อซื้อมาแปดร้อย
นะฮะ
อืมอันนี้มีเครื่องปั่นไฟ generator ยัง
มีอยู่
อ๋อมีอยู่แล้ว
มีแล้ว
อ๋ออ๋ออยู่ในนี้
right you uh, uh
โอ้โอ้ดีดีไหน
โอ้มันเย็นแล้วเนี่ย
อ๋อ generator นี้อยู่นี้สำคัญเลยแต่นี่โชคดีจอดอยู่บ้านนะครับคุณผู้ชม
เนี่ย เพราะว่าเพราะเป็นอันนั้น
เนี่ย เพราะไม่งั้นไอ้นี่หายโอ้ตัวนี้ตัวสำคัญเลยโอ้เลื่อนออกมาอย่างนี้
เนี่ย
โอ้
ผมเฮ็ดเอง
โอ้นี่ทำเองหมดเลย
ทำเอง
โอ้นี่ใครจะมาจ้างทำนี่ได้ <laughs> เออ
บ่ต้องโยลงอีก
โอ้แจ๋วนะแจ๋ว
บ่ต้องย่อลงอีก
ใช่ใช่อันนี้เหนื่อยยกเข้ายกออก
Yeah, this.
โอ้นี่ล็อกไว้อย่างนี้เลยคุณผู้ชม
Yep, good.
นี่แล้วก็ไฟใช้เป็นห้าสิบแอมป์
Mm-hmm. The fifty amp there.
อ่าแล้วเพิ่มได้นี่อ๋อเสียบข้างนอกนี่เลย
Mm-hmm.
นี่นะฮะเนี่ยเสียบปลั๊กใช้ได้มี generator
Just help the
ซอย
เนี่ย
เครื่องทำไฟ
เวลาเวลาเราขายเราต้องดึงออกมานิดนึงไหม
homeless มีเครื่อง ทำไฟ
You have to pull it out a little bit when
Yeah
ใช่
yeah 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 ต้องดึง
when
เวลาขายต้องดึงหน่อยเออ
อย่างเนี่ยมันหา
แต่นี้ปลอดภัยไงเพราะจอดอยู่บ้านซีแอตเทิลนี้หายหมดทุกคนเลย
Yeah มันล็อก
ซีแอตเทิลมันมีลูกกรงล้อมมันยังตัดลูกกรงเอาออกไปเลย
โอ้ลูกกงล่อเออเออใช่ใช่ใช่
ก็จะ อ่ารถรถไทย
อันนี้ระวังให้ดีมัน
they
อันตรายเนาะ
ตอน
แต่
บางคนตอนขายอยู่นะ
then
อืม
กำลังขายอยู่คุกอยู่เนี่ย
cooking
มันมาดึงไปเลยมันมาเอาไปนะระวังด้วย บางทีถ้าเรามีโซ่ใช่ไหมเรารัดอะไรไว้หน่อยตอนเราขายของอ่ะ
เออใช่ใช่เออใช่
แม่แน่เนาะเออเออ
เออเราเราเราเอาอะไรพันไว้นิดนึง
โอ้ good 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 idea
เพราะว่า ขายขายอยู่มันมันมายกไปเลย
มันมายกไปเลย
มันมาจอดรถข้างๆแล้วมันยก
แม่นแม่นแม่นเอาเอา
เขาต้องซื้อโซ่ล็อกไว้
เออเอาโซ่ล็อกไว้นิดนึง
Yeah โอ้โอเคได้
ว้ายเป็นยังไงกับมีเนาะ
ขายอยู่ก็เบิ่งแล้วเว้ย
ขายอยู่ก็ยกไปได้ระวัง
โอ้
ขายอยู่
เว้น
ขายขายอยู่ไฟดับไง
ไปเรา
ไฟดับเฮ้ยเกิดอะไร
เพราะอ่ะ
อันนี้นะ
I do and sell
อันนี้อันนี้แทงเดียวใช่ไหม
แท่งเดียว
แทงเดียว
เอาไปเยี่ยน
เอ่อ
twenty twenty
ยี่สิบห้าแกลลอน เนาะ
yeah yeah
อืม
เขาจะ cook แล้วก็ก็คือทิ้งก็คือสามารถใช้ทั้งวันแล้วพอพอเหลืออีกนิดนึงเราก็ไป cook ใหม่อ่ะ
อ๋ออย่างนั้นได้อ่า
อ่าก็คือใช้แค่บอกว่าอันนี้ก็คือตัว rice cooker
อยู่ละล่าได้กัน
อือฮึ
เราใช้แค่ within that two hour
อืม
แล้วเราก็ cook ทำมาทำใหม่แล้วเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าสมมติว่า
อืม
บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวแล้วมื้อแลง
บอกว่า cook หม้อเดียวแล้วบอกว่าตอนเย็นก็คือยังไม่หมดอ่ะมันก็คือไม่ได้ก็คือหมด
มื้อแลงก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลย
shelf ก็คือเราก็บอกว่าเรา cook every two
แล้วก็ เหนียว
two hours or three hours or
พักกันเอง
ฮะ
พ่อพ่อมันทำมันต้องเอาไปเยอะ
โอ
เราไปใต้เพื่อนเอาไปกินแล้วต้องการน่ะ
้
เออหมกหน่อไม้ด้วยกันนั่นใบแมงลักเอ้ยไม่ใช่ไอ้บัวบก
โอ้ใบบัวบก
ใบใหญ่เบ้อเร่อล่าเลย
โอ
อันนี้อันนี้ผักกระแยง
้
นี่ขยิแจง
ใส่หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้
เออแกงหน่อไม้ได้กัน
มันไม่งามปีนี้มันหนาวมากแล้วมันไม่ไม่ไม่ได้
อ๋อมันหนาว
ผมมีแต่หน่อไม้ขวด
เนาะเอาบ่กินเด้หน่อไม้
นี่นะ
เออหน่อไม้ขวดแล้วก็ผมก็เอามา
อันนี้ต้อง
คันคันอยากกินแกงยังกิน
นี่คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะว่า
ที่
ก็โอเคนะฮะ happy หลังจากคุยกันแล้วแล้วก็ร้านนี้ต้องบอกก่อน ว่าจะเป็นรถอาหารไทยคันแรกนะฮะที่เปิดอยู่ที่ทาโคม่านี้นะครับ บริเวณนี้บริเวณนี้ในเมืองของเขาเนี่ยนะฮะใน area ของเขาเนี่ยยังไม่มีรถไทยเลย นะครับก็ส่วนใหญ่เขาที่คุยกันมีแต่รถเม็กซิกันอาหารเม็กซิกันซะส่วนใหญ่วันนี้ก็ให้คุณบีมาช่วยอธิบายเรื่องเอกสารนะครับที่จะส่งไปให้เขาอีกรอบหนึ่งโอ้โหแต่บ้านนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาปลูกต้นไม้ปลูกพริกปลูกอะไรผักไว้เยอะแยะเลยนะครับคือเรียกว่าใช้ผักพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมทำกับข้าวได้เลยนี่โอ้ โอ้โห พริก อันนี้พริกใช่ไหมฮะ โอ้ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับคุณผู้ชมเคยถามมาว่าทำไมผมไม่จอดรถไว้ที่บ้านของบ้านผมเนี่ยมันเป็นแบบหมู่บ้านที่มีส่วนกลางนะครับที่อธิบายให้ฟังแล้วเนี่ยเขาไม่อนุญาตแต่ว่าถ้าใครซื้อบ้านแบบแนวเนี้ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมฮะ คือเรามีบริเวณของเราตรงนี้เนี่ยคือคือไม่ต้องจ่ายค่าอะไรนะส่วนกลางบ้านอันนี้มันเป็นบ้านของเราเองส่วนตัวนะครับจะเอารถฟู้ดทรัคมาจอดจะทำอะไรเนี่ย คือมันไม่มีใครห้ามอะไรเราได้นะครับ เราจะทำหลังคายื่นออกมาจากบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีใครห้ามจะทาสีบ้านแปลกๆก็โอเคนะครับไม่ต้องไปถามส่วนกลางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือสไตล์ของบ้านที่ผมอยากจะอธิบายมานานแล้วนะครับว่า คือใครมีบ้านลักษณะนี้ก็เอารถฟู้ดทรัคมาจอดได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
จะมีแม่ครัวแล้วก็อยู่เป็นช่างด้วย
อ่าเขาเป็นเขาเป็นช่างเชื่อมเนี่ย
เหมือนกันเอกราชเขาก็ทำเอง
เขาเป็นช่างเชื่อม
เอออ๋อทำเรือ
อ๋อทำเรือต่อเรือ
ทำเอง
ชิ้นส่วน
คือเขาอะ
อ๋อประกอบ
ของเรือดำน้ำ
ตามรายละเอียดแต่ว่าเบียร์คิดว่า
Yep ห้องน้ำน้ำอเมริกา
แล้วก็ส่งไปให้
อันนี้แล้ว
กองทัพเรือ
บางอย่างคือ
เขาเรือเรือเขาก็ไป
เอาพริกไหมเป็นต้นแม่จะยกใส่รถให้หันเอาไปกลับบ้านไหมเอาพริกไหม
ไปไปเอ็กซเรย์ถ้ามีนิด นิดเดียวนะเป็นเป็น
ไม่เป็นไรมัน
<laughs>
เออ
เดี๋ยว
เอาเป็นต้นแม่อยากได้ก็ยกไปเลย
เออ เขาต้องใช้เอ็กซเรย์
เดี๋ยว
ไปไว้ไปไว้หน้าบ้านไปตายดอก
เดี๋ยวเอาไปตาย เดี๋ยวเอาไปตาย
โน้แม่เอาไว้กินข้างในบ้านนี่รูปนั้นเนี่ยเหนียวสะอัว
ฮะ โอ้นี่ให้ผมเหรอฮะ
เออให้เลย
โอ้ขอบคุณมากเลย
แล้วก็แจ่วบอง
แจ่วบองโอ
จ้าข้าวเหนียว
้
แล้วก็แล้วก็ทำอันนี้ให้มื้อเช้านี่ทำมันยังไม่ได้ร่อนแม่ไปตัดมันก็เออเลยเลยขนมสั้นนะ
โอ้ขนมชั้น
อืม
ก่อนนี้เรือไทย
โอ้ขอบคุณมากครับ
จ้าแม่ทำมื้อเช้านี่นะ
ทำที่ช็อต
โอ
ย่านไม่ทันพ้วกยู่มา
เกต
ไม่ไม่ย่านไม่ทำพวกยู่มาก็โอ้เกี่ยวทำขนมมันกินข้าวไหมล่ะคอยไปข้างบนก็มีเยอะนะ
ขอบคุณนะ อ๋อไม่เป็นไรฮะ
อันนี้แม่ห่อให้นี่นะ
ไม่เป็นไร ดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาคุณตาไปซื้อกับข้าวพอดี
จ้าเออ
เนี่ยได้แล้วได้ผัก
อืมได้ผักได้แตงแตงก็ได้นี่เก็บแตงอยู่ที่นี่น่ะ
ได้พริกได้อะไรแล้ว โอ้
ทุกปีนี่บ้า
คุณผู้ชมข้างหลังนี่เป็นเชิร์ชนะเป็นโบสถ์ เอออากาศดีฮะ โอเคครับ
อาแม่
เอาวันนี้นะครับ
ว่าจะค่าให้ค่าน้ำมัน
โอ้ยโอ้ยไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องครับ
ให้ค่าน้ำมัน
ไม่ไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยอันนั้นแหละดีแล้ว ของกินน่ะขอเป็นของกินดีแล้วครับผม
ไม่ได้ให้ค่าน้ำมันค่า
<laughs> เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีโอกาสจะมากินเนี่ยส้มตำข้าวเหนียวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ มานะไม่ต้องได้มาแน่นอนแล้วจ้าต้อง
นะ โอเค
เปิดมือค่ะเปิดแล้วก็มีเวลาก็มาเลยมากินส้มตำมากินอะไร
เปิด เออเนี่ย
ขอให้ผ่านเร็ว
ขอให้มาเร็วๆจ้า
มากินใช้โชคดีครับโชคดีนะฮะโชคดีครับโชคดี
ๆนะแล้วก็ โชคดี
โอ้ยขอบคุณมาหา
ของ
ขอบคุณหลายๆ
ดี ขอบคุณบอกขอบคุณมาพ่อมาหาดีใจมากเลย
ของต้อนของ
ขอบคุณหลายๆ
จ้าจ้าจ้า
ฝากขอบคุณหลาย
นี่นี่
คุณจ้า
ๆเยอะเลย
ไป
เยอะเลยไม่ต้องไปตลาดแล้ว
โอเคขอบคุณนะ
โอเคครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
เอาน้ำกิน
ขอบคุณ
โชคดีครับโชคดีครับโชคดีโชคดี
น้ำกินน้ำทางไหน
Woke up lonely, and for you, there is nothing in this world I wouldn't do. I would walk a thousand miles just to see you. Mm. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right.